สวัสดีค่ะทุกคนที่ร่วมเดินทางค้นหาคำตอบกับคำถามที่ว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไรมาร่วมเดินทางกันต่อกับคุณริค วอร์เรนในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ค่ะ วันที่ สามสิบสอง ใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานแก่คุณ เมื่อเรารู้ว่าเราได้ถูกบรรจงสร้างให้เป็นอวัยวะที่ล้ำเลิศและทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมในพระกายของพระคริสต์ก็ให้เราดำเนินต่อไปและเป็นอย่างที่เราถูกสร้างให้เป็น โรมบทที่ สิบสอง ข้อ ห้า พระเจ้าสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากคุณ พระองค์บรรจงปั้นคุณเพื่อวัตถุประสงค์และพระองค์คาดหวังว่าคุณจะใช้สิ่งที่คุณได้รับอย่างดีที่สุดพระองค์ไม่ต้องการให้คุณกังวลหรือรู้สึกโลภอยากได้ความสามารถที่คุณไม่มี แต่พระองค์ต้องการให้คุณจดจ่อที่ตะลันซึ่งพระองค์ประทานให้คุณใช้ พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่าประพฤติอย่างไร้ความคิด แต่จงพยายามค้นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการให้ท่านทำอะไร และจงทำสิ่งนั้น เอเฟซัสบทที่ ห้า ข้อ สิบเจ็ด เริ่มต้นโดยการประเมินของประทานและความสามารถของคุณ วิธีที่ดีที่สุดในการค้นพบของประทานและความสามารถของคุณคือการทดลองรับใช้ในด้านต่างๆ ให้เริ่มต้นทำงานรับใช้ทดลองพันธกิจต่างๆ แล้วคุณจึงจะพบของประทานของคุณ คุณจะไม่รู้ว่าตนเองทำอะไรได้เก่ง จนกว่าคุณจะได้มีส่วนในการรับใช้จริงๆคุณมีความสามารถและของประทานนับสิบสิบอย่างที่คุณไม่รู้ตัว เพราะคุณไม่เคยลองทำสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นผมขอหนุนใจให้คุณลองทำบางสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ไม่ว่าคุณจะอายุมากแค่ไหน ผมวิงวอนขออย่าให้คุณหยุดทดลอง อย่าพยายามประเมินของประทานจนกว่าจะได้อาสารับใช้ในที่ใดที่หนึ่ง จงเริ่มต้นรับใช้คุณจะค้นพบของประทานได้โดยการมีส่วนในพันธกิจ ลองสอน ลองนำ จัดการ เล่นดนตรี หรือทำงานกับวัยรุ่น คุณจะไม่มีวันรู้ว่าตัวเองทำอะไรเก่งจนกว่าจะได้ลองดู ถ้ามันไม่ได้ผลก็ให้เรียกมันว่าการทดสอบ ไม่ใช่ความล้มเหลว ในที่สุดคุณก็จะรู้ว่าตัวเองเก่งอะไร พิจารณาใจและบุคลิกภาพของคุณ เปาโลได้แนะนำว่าจงสำรวจอย่างละเอียดว่าท่านเป็นใครและได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไร จากนั้นจงทุ่มเททำสิ่งนั้น กาลาเทียบทที่ หก ข้อ สี่ ขอย้ำว่าการรับข้อมูลจากคนที่รู้จักคุณดีที่สุดนั้นเป็นประโยชน์มาก ถามตัวเองว่าฉันสนุกกับการทำอะไรมากที่สุด ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวามากที่สุดเมื่อทำอะไร มีอะไรที่ฉันทำเพลินจนลืมนึกถึงเวลา ฉันชอบทำงานแบบเป็นกิจวัตรหรืองานที่หลากหลาย ฉันชอบร่วมรับใช้เป็นทีมหรือทำงานคนเดียว ฉันเป็นคนเก็บตัวหรือชอบเข้าสังคม ฉันชอบใช้ความคิดหรือความรู้สึก ฉันชอบอะไรมากกว่าระหว่างการแข่งขันกับการร่วมมือ พิเคราะห์ประสบการณ์และกลั่นกรองบทเรียนที่คุณได้รับ ให้คุณทบทวนชีวิตและคิดดูว่ามันได้ปั้นชีวิตของคุณอย่างไร โมเสสบอกคนอิสราเอลว่าในวันนี้จงนึกถึงสิ่งที่ท่านเรียนรู้ถึงพระเจ้าจากประสบการณ์ของท่านเองกับพระองค์ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สอง เรามักจะไม่เห็นพระประสงค์ที่ดีของพระเจ้าในเวลาที่เรากำลังประสบกับความเจ็บปวด หรือความล้มเหลว หรือความอับอายขายหน้า เราสามารถเข้าใจว่าพระเจ้าประสงค์ให้ปัญหานั้นกลายเป็นผลดีอย่างไร ก็ต่อเมื่อเรามองย้อนกลับไปหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้ว การจะดึงบทเรียนจากประสบการณ์ของคุณนั้นต้องใช้เวลา ซึ่งคุณจะสามารถหยุดเพื่อมองดูว่าพระเจ้าได้ทรงทำงานอย่างไรในช่วงเวลาสำคัญสำคัญของชีวิตคุณ และพิจารณาว่าพระเจ้าต้องการใช้บทเรียนเหล่านั้นอย่างไรเพื่อช่วยคนอื่น ยอมรับและชื่นชอบลักษณะของคุณ เนื่องจากพระเจ้าทรงทราบว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ คุณจึงควรจะยอมรับลักษณะที่พระเจ้าบรรจงปั้นคุณด้วยท่าทีขอบพระคุณ คุณควรเฉลิมฉลองลักษณะที่พระเจ้าประทานแก่คุณเพียงผู้เดียว เราแต่ละคนได้รับความสามารถพิเศษตามส่วนสัตว์ที่พระเยซูคริสต์ประทานให้ เอเฟซัสบทที่ สี่ ข้อ เจ็ด ส่วนหนึ่งของการยอมรับลักษณะของคุณคือ การยอมรับข้อจำกัดของคุณ ไม่มีใครเก่งไปหมดทุกอย่าง และไม่มีใครได้รับการทรงเรียกให้เป็นทุกอย่าง เราทุกคนมีบทบาทที่กำหนดไว้ พระเจ้าต้องการให้คุณมีความสุขกับการใช้ลักษณะที่พระองค์ประทานแก่คุณ พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่าลืมทำสิ่งที่ท่านควรจะทำ เพราะเมื่อทำเช่นนั้นท่านก็จะพึงพอใจที่ได้ทำงานของตนอย่างดี และท่านจะไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น กาลาเทียบทที่ หก ข้อ สี่ ซาตานจะพยายามแย่งชิงความยินดีในการรับใช้ไปจากคุณด้วยสองวิธีคือ โดยการล่อลวงให้คุณเปรียบเทียบพันธกิจกับคนอื่น และโดยการล่อลวงให้คุณปรับเปลี่ยนพันธกิจไปตามความคาดหวังของคนอื่น ทั้งสองอย่างเป็นกับดักอันตรายถึงตาย ซึ่งจะหันเหคุณจากการรับใช้ในแบบที่พระเจ้าประสงค์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสูญเสียความยินดีในการรับใช้ ให้คุณเริ่มต้นด้วยการพิจารณาว่าการล่อลวงเหล่านี้เป็นสาเหตุหรือไม่ เหตุผลหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้เปาโลอย่างมากคือ ท่านปฏิเสธที่จะหันเหเพราะคำติเตียน หรือโดยการเปรียบเทียบพันธกิจของท่านกับคนอื่น หรือโดยการถูกชักนำเข้าสู่การถกเถียงที่ไร้ประโยชน์เกี่ยวกับพันธกิจของท่าน พัฒนาลักษณะของคุณต่อไป คำอุปมาของพระเยซูเรื่องเงินตะลันแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงคาดหวังให้เราใช้สิ่งที่พระองค์ประทานแก่เราอย่างดีที่สุด เราต้องดูแลปรับปรุงของประทานและความสามารถของเรา รักษาใจของเราให้ร้อนรน ส่งเสริมให้ลักษณะนิสัยและบุคลิกภาพของเราเติบโต และขยายประสบการณ์ของเราเพื่อเราจะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นในการรับใช้ เปาโลได้บอกชาวฟิลิปปีให้เติบโตต่อไปในความรู้และความเข้าใจของท่าน ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อเก้า และท่านย้ำเตือนทิโมธีว่าจงกระพือของประทานของพระเจ้าซึ่งอยู่ในท่านให้ลุกโชติช่วงขึ้น สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อหก ถ้าคุณไม่ใช้ความสามารถและทักษะที่พระเจ้าประทานแก่คุณ คุณก็จะสูญเสียสิ่งเหล่านั้น พระเยซูทรงสอนคำอุปมาเรื่องเงินตะลันเพื่อเน้นความจริงข้อนี้ ไม่ว่าของประทานที่คุณได้รับจะเป็นอะไรก็ตาม มันก็สามารถขยายและพัฒนาได้เมื่อคุณใช้มัน อย่าพอใจกับของประทานที่พัฒนาเพียงครึ่งเดียว แต่จงยืดตัวของคุณแล้วเรียนรู้ทุกสิ่งที่คุณสามารถเรียนได้ ในสวรรค์เราจะรับใช้พระเจ้าตลอดไป เวลานี้เราสามารถเตรียมตัวเพื่อการรับใช้นิรันดร์นั้นได้โดยการฝึกฝนบนโลก เช่นเดียวกับนักกีฬาที่เตรียมตัวเพื่อแข่งโอลิมปิก เราต้องฝึกฝนต่อไปเพื่อวันสำคัญ พวกเขาทำเพื่อเหรียญทองซึ่งวันหนึ่งจะหมองคล้ำไป แต่ท่านกำลังทำเพื่อสิ่งที่เป็นทองคำนิรันดร์ หนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อยี่สิบห้า เรากำลังเตรียมพร้อมเพื่อความรับผิดชอบและรางวัลนิรันดร์